ผมพี่มันไม่ค่อยหยิกไง
จะเนี่ยพี่อยากดัดหยิกไง
ดัดให้มันหยิก
ดัดให้มันหยิกไงสวย
เลยเว้ยเลยใช่ไหม
อะไรเนี่ย
อ้าวอุปกรณ์ที่จะทำให้ผมหยิกไงคะ
อะไร เฮ้ยแก้วไม่เล่นอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
แก้วไหนคะน้องฟ้า
น้องฟ้า
น้องฟ้าค่ะแก้วอยู่นู่นค่ะ
ไม่ใช่น้องฟ้าอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ก็อุปกรณ์ทำให้หยิกไงคะ
เฮ้ยมันต้องใช้ไฟขนาดนี้เหรอ
ใช้ไฟสิคะ
ไม่
งั้นมันก็หยิก
ไม่
มึงลองซิถ้าไปแตะบนนั้นมัน
ไม่ต้องลองหรอก
เดี๋ยวไม่หล่อนะคะ
ใช่ใช่กลัวไม่หล่อไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วโอ้โหน่ากลัวมากเอาย้อมผมดีกว่า
ย้อมผมอ่ะ
ตกลงไม่ดัดแล้วใช่ไหม
ไม่เอาไม่เอา
จะย้อมผมเดี๋ยวลูกค้าเกิดวันอะไรคะ
เกี่ยวอะไรวะ
คือจะได้ดูสีให้ถูกโฉลกกับลูกค้าไงคะ เลือกสีผม
ดีเสริมโงเห้งเสริมโงเห้ง
เกิด วันอาทิตย์
ก็ต้องสีน้ำตาล
ทำไมวะ
เฮ้ยนี่มันแดง นี่มันแดง
พอแดงไปผสมกับน้ำเงินแล้วผสมเทาแล้วผสมสีฟ้าก็จะกลายเป็นน้ำตาลค่ะ โอเคพร้อมแล้วนะคะเชิญค่ะ คุณติ๊กคะ คุณติ๊กคะอีกชั้นนี่กี่โมงแล้วคะกี่โมงแล้ว กี่โมงแล้วคะ3 โมงตายแล้ว ต้องไปดูร้านก่อนค่ะเดี๋ยวต้องทำพิธีเปิดร้านก่อนนะคะให้คุณบี้ตามพิธีกรมาให้มันไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วเดี๋ยวต้องรีบไปแล้วนะคะฝากด้วยครับไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วค่ะ ไม่ทันแล้ว
เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวสีไม่ได้กันโอ้โหไม่ช่วยขนาดนี้
ฟ้าไปไหนเนี่ย
อะไร
ฟ้าไปไหน
สีฟ้าไปไหนเมื่อกี้เป่าไฟไม่เจอเหรอ เมื่อกี้สวนกันไม่เจอ
ไม่เจอ
สวนกันแป๊บเดียวไม่เจอ
ไปหาพิธีกรมาให้ไง
ให้ใคร
เอ้าเปิดร้านเขาอะ
ได้เรียกมาเลย
นี่คนนี้เลย
โอ้
น้องวุ้นเส้น
อยาก
ทำสีผมไหม
ไม่เป็นไรค่ะเพิ่งทำมา
ทำไมอ่ะอุ้ยสีเข้มไป
ทำแล้วเป็นอย่างนี้เหรอคะ
นี่ยังทำไม่เสร็จไงนี่กำลังทำอยู่
ใช่พอทำเสร็จจะสวยเลยนะจริง
คราวหน้าแล้วกันค่ะ
คนนี้เป็นพิธีกรได้เห็นไหม
นี่ก็เป็นพิธีกรอยู่ทุกที่อยู่แล้วทุกวันงานเยอะแล้วไม่ต้องติดต่อมานะงานเขาเต็ม
ติดต่อ
ค่าตัวอย่าให้แพง700ไปแล้ว
พี่ ช่วยหนูหน่อยน้องพี่นะเนี่ย
อ๋อโอเคเฮ้ยน้องเขาพิธีกรเยอะ
เยอะเลย
ทีวีก็มีแบบอะไรก็มีเยอะแยะไปหมดแต่คนเขาบอกว่าทรงผมวุ้นเส้นนี่เป็นเอกลักษณ์มาก
อ๋อไม่ค่อยได้เปลี่ยนเท่าไหร่ค่ะตั้งแต่เข้าวงการมา
อยู่อย่างนี้เลยนะ
ตรงนี้เหรอ
ก็ไม่ค่ะก็ปล่อยบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็คือไม่ได้ตัดไม่ได้แบบดัดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยคิดอยู่ไว้ผมดัดเดิดอะไรให้มันเป็นทรงหัวฟูบ้างอะไรบ้าง
คือถ้าทำ
เปลี่ยนทรงอ่ะ
คือถ้าทำเราไม่มั่นใจก็แบบว่าไม่อยากทำ
และอันนี้มั่นใจเหรอ
ดีกว่าทรงนี้ป่ะ
ไอ้บางทรงพุดเดิ้ลนี่คืออะไรทรงพุดเดิ้ล
ไม่จริงๆ ทรงเนี้ยค่ะเพิ่งมาทำปีนี้เองนะคะ แบบว่ามัดครึ่งหัวแล้วแบบมัน
อะไร
แต่ว่า
มันทรงอะไรอันนี้มันทรงอะไร
มันไม่ได้มีชื่อทรงขนาดนั้น แต่ว่ามีคนเห็นแล้วแบบคือเขาเคยมัดผมให้หมาทรงนี้
หมาพูดได้
มันจะแบบว่า
แต่นี่มันต้อง
อีกแต่มันจะรัดตรงหน้า
อะไรอย่างนั้นนะคะ
ชิสุแล้ว
ชิสุเนี่ยชิสุเนี่ยเฮ้ยบอกว่าเคยมีการจะสาธิตการทำผมทรง
ไม่
ของวุ้นเส้นนี่ลงยูทูบด้วยเหรอ
คือมีแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยน้องๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าพี่วุ้นทำผมยังไงอยากให้เป็นอย่างนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยก็แบบอยากให้สอนหน่อย แล้วก็เราก็แบบอ่ะถ้าจะสอนหมดทุกคนมันก็ต้องแบบว่าถ่ายแล้วก็ลงเว็บลง YouTube อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะน้องก็ถึงจะเห็นกันหมดอะไรแบบนี้ก็เคยคิดจะทำเหมือนกันแต่ว่ารอสปอนเซอร์อยู่ว่า สอนนะ
เฮ้ยนี่ธรรมดาแล้วเป็นคนชอบทำอาหารไหม
ก็ชอบค่ะพยายามอยู่แต่ว่าไม่ค่อยเก่ง
จริงหรือเปล่า เห็นอ่านสัมภาษณ์บอกว่าจริงๆหนูไม่ค่อยชอบทำอาหารหนูเลยหาแฟนชอบทำอาหาร
ในรายการเห็น
เหรอเฮ้ยนี่ฝึกทำอาหารด้วยบ้างก็ดีนะ
ฝึกค่ะฝึกว่าค่ะ
ฝึกเออเดี๋ยวไปฝึกกับแม่ แม่พี่นะถ้าเกิดสวยๆมานะทำอาหารไม่เป็นนะแม่พี่ด่าเช็ด
ดีที่มีความรู้อยู่
แต่สวยด่าน้อยสวยด่าน้อย
จริงหรือเปล่า
แต่จริงๆก็ไม่ค่อยได้เข้าครัวเท่าไหร่นานๆที
หนูเหรอ
จะเป็นคนชอบกินมากกว่า
ไม่แม่ก็จะบอกเลยเป็นผู้หญิงเนี่ยนะต้องหัดทำครัวเอาไว้
เสน่ห์ปลายจวัก
ยังทันปะคะยังทันปะคะ
ทัน
เดี๋ยวไปเรียน
โอ้
เดี๋ยวไปเรียน
เออนี่พาเขาไปเจอแม่แม่เขาชอบสวยอย่างงี้
ได้ค่ะได้ค่ะ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปไอ้นี่ก่อนดีกว่าไปเป็นประธานเปิดงานก่อนดีกว่า
นี่
นี่แล้วอุ้มไปอุ้มไปอุ้มไปเลยอุ้มไปเลยอุ้มออกไปเลยอุ้มออกไป
เอออย่างเงี้ย
นี่เดี๋ยวส่งนี้ตามไปเอออุ้มออกไป
วันนี้พาน้องสาวสวยมาเป็นลูกมือแม่อีกแล้วน้องวุ้นเส้น
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดี
โอ้โหเตรียมทำอาหารให้เราทานแล้วเนี่ย
ถู กทำอะไรคะแม่
ผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้าค่ะ
ไข่เยี่ยวม้ากะเพรา
ทานเป็นหรือเปล่า
ทานเป็นแต่ทำไม่เป็นนะคะ
ทำกับข้าวถนัดเหรอคะวุ้นเส้น
ถนัดกินมากกว่าค่ะ
พี่เห็นไปเป็นลูกมือช่วยใครสักคนอยู่
ก็ได้แต่ดูอะค่ะไม่ค่อยได้
ดูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นไข่เยี่ยวม้าที่ดิบนะคะ
ค่ะ
คำว่าดิบในที่นี้คือว่า
เฮ้ย
เละ
ดิบ
เนี่ยไข่ที่เราซื้อมามันจะเป็นใสๆเงี้ย
ค่ะ
อันนี้คือดิบดิบนี่คือแต่ก็เหมือนต้มมาแล้ว
ยังไม่ได้ต้มใช่ไหม
ยังไม่ได้ต้มเขาดองมาถ้าปอก
มันก็เลยนิ่มๆเลย
ใช่ใช่ ทีนี้ถ้าเราจะมาทำกะเพรากรอบเนี่ยนะคะ เราควรจะต้มไข่ นี่มันจะแข็ง
มันจะแบบว่าไม่
ใช่เนี่ย
เละเหมือนเมื่อกี้แล้ว
อ๋อนี่เมื่อกี้มันหลุดลุ่ยเลยนะ
หลุดลุ่ยเพราะว่า
ใสๆ
มันยังไม่ได้
ต้องต้มนานไหมคะแม่
5-6 นาทีเลยก็ได้ไม่เสียหายอะไร
ต้มเสร็จแล้ว
ก็ปอกทิ้ง
มีอะไรอีกคะ
นะคะ สูตรของแม่เนี่ยแม่จะต้องชุบ
อ๋อชุบไข่เยี่ยวม้าอีกครั้งหนึ่ง
เนี่ยเอาลงไปชุบเงี้ยลูกวุ้นเส้นให้มันเปียก
นะคะ
เป็นแป้งลูกแป้งโกกิแป้งอะไรอย่างเงี้ยลูกเนี่ย
อันนี้ใบกะเพราใช่ไหม
กระเด็นไหม
เดี๋ยวแม่
พี่กุ้ง
เห็นไหม
กังวลนิดนึงใช่ไหมยังไม่ชินใช่ไหม
โอ้ย ร้อนกำลังดี
เนี่ยสดๆไม่ต้องทำอะไรแห้ง
กะเพราสด
แห้งๆนะคะ
ทอดไปเลย
น่านแต่ดูดีดูดีสัตว์พับๆเลย
เป็นคนชอบทานกะเพราอยู่
พี่ก็ชอบ
สั่งทีไรแบบว่า
ต้องกะเพรา
ตลอดแล้วว่า ทำใบอย่างนี้ไม่เป็นเลย
นี่ไงลูกน้ำมันแรงๆไฟ
น้ำมันแรงไปก่อนใช่ไหมคะแล้วก็
น้ำมันแรงแล้วเราก็ใส่ไอ้นี่ทอดเนี่ยแล้วมันก็จะหดเหี่ยวเพราะมันน่ะมันก็จะออกใสๆนะคะ
อันนี้คือใบกะเพรา
มันยังไม่เห็นจะกรอบเลยค่ะแม่
เดี๋ยวก็จะกรอบ
อ๋อเขาจะกรอบตอนหลัง
ปกติเวลาแขกรับเชิญมานี่ยืนดูเฉยๆป่ะคะ
อุ้ย นั่นไงนั่นไง น้ำหยดจากไหนอะแม่
ไปนั่งรอตรงนี้ก่อนนะ
เฮ้ยระวังนะวุ้นเส้น
ไฟได้ไหม
พี่ดมมาหลายจุดแล้ว
จะทอดใช่ไหม
อันนี้ยังไม่พอใช่ไหมคะ
วุ้นเส้นพี่เตือนแล้ว
พี่เตือนแล้วก็อย่า
เตือนแล้ว ระวังโอ้เดี๋ยวน้องก็เสียโฉมหมด
เราจะทอดไข่กันแล้วใช่ไหมคะ
นี่
ใครจะมาโทษเราก็ไม่ได้นะถ้าเสียโฉม
เฮ้ยโอเคนะมันไม่กระเด็นแล้วค่ะแม่ เอาเฮ้ย เริ่มละ
คือทุกคนจะออกจากเฟรมหมดแล้ว ตอนนี้ให้แม่อยู่คนเดียวแล้วกัน
โอ้ยเอ้ยก็ดูน่ากินดีนะเป็นกรอบๆแบบนี้
คือเราทอดแค่ครั้งละใบเหรอคะแม่
ทอดได้หลายใบก็ได้แต่นี่น้ำมัน
แม่ทำให้ดู
ทำให้ดูเนี่ยค่ะมันก็จะเป็นแบบนี้
ทำไมทุกอย่างรวดเร็วขนาดนี้
จริงๆแล้วมันไม่ยากหรอกลูก
ค่ะ
จริงแล้วมันไม่ยากแต่ว่าจะเริ่มทำหรือเปล่า
จะลงมือหรือไม่
พี่น่ะเหมือนหนูมากเลย
ใช่ไหมคือยืนใช้ดูแล้วติชม
โอกาส
น้ำพริกนะคะก็ไอพริกกะเพราก็จะมีพริกไทย
พริกไทย
พริกไทย
ตำให้เอาไหมแม่
ใส่กระเทียม
กลัวเดี๋ยวจะหมดแรง
ดูถูกกันจัง
ไม่ได้ดูถูกดีกว่าดูผิดนะแม่ไว้แม่ก็เยอะแล้ว
กุ้งตำนี้กินเดี๋ยวนี้นะไม่ใช่กินเย็น
กุ้งตัวมันกระเด็นนะ
คือเขาบอกให้เร็วหน่อยได้ไหมคะพี่อย่าช้า
เอาเยอะๆใช่ไหม
หนูว่ามันหนักตรงนี้นะพี่หนูขอได้ป่ะแหวงตรงนี้
เฮ้ยนี่กว่าพี่จะเด็ดจากมือแม่พี่มาได้ คุณส้มอยากลองไหมคะ
เส้น
ลองตำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะลองดูนะคะ การเข้าครัวเป็นแม่บ้าน แม่ศรีเรือนบ้านอย่างนี้
ตำส้มตำยังไงก็ไม่รู้
ถูกเอาให้แหลก
เดี๋ยวแม่ก็มาบอกอีกว่ากินวันนี้นะคะ ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วค่ะ พอไหมคะแม่
โอเค
มีพริกไทยมีกระเทียมมีพริก
พริกไทยกระเทียมพริกแล้วก็ทำ
เขาไม่ต้องตำแหลกมากหรอก
เฮ้ยจริงๆหยาบๆมันก็ดูดีนะแม่นะ
หยาบพอดี
หยาบมาก
หยาบมาก
หยาบมาก โอ้โห
ทานเผ็ดได้เปล่า
ทานได้ค่ะ
กลิ่นมาละกลิ่น
อุ้ยพริกหอมหอม
เอาน้ำมันหอยให้หน่อย
น้ำมันหอย น้ำมันหอย
ใช้แรงทั้งหมดที่มีพี่กุ้ง
เอาเยอะไหมคะ
โอเคพอ
นี่
ประเดี๋ยวมันจะเค็มไอ้นี่มันจะมีไอ้ทั้งเค็มทั้งหวานนะลูกนะ
ค่ะ
ใครจะชอบรสไหนจะโปรยน้ำตาลลงไปนิดหน่อยก็ได้แล้วแต่นะคะ
แต่คุณแม่ว่าแค่นี้พอแล้วเหรอคะ
ก็แล้ว
นิดนึงไหมคะแล้วเราจะเริ่มชิมกันตอนไหน
น้ำปลาไงเดี๋ยวได้ชิมแน่ลูก
เดี๋ยวได้ชิมแน่
ยั่วใจเหลือเกินนะ
ไม่ต้องห่วง
เอาไหม
นิดเดียวนะคะ โอเคลูก
น้ำตาลนะแม่นี่
ฮะ
นี่ค่ะ เอาช้อนไหมคะแม่
ไม่เอา
ไม่เอาตอนนี้เขามี
สมัยโบราณ
เป็นสูตรพิเศษที่แบบว่าเรากะเอาเอง
ถูก
นี่เราจะผ่าอย่างนี้นะ ต้องจิ้มลงไปอย่างนี้ก่อนนะลูกนะ
ค่ะ
เวลาผ่าไข่ไม่ให้เถืออย่างนี้ จิ้มไปแล้วก็จึ๊ดทีเดียว
ไม่ให้เถือเพราะเถือแล้วหลุดใช่ไหมแม่
ใช่
เพราะว่ามันนิ่มมาก
ใช่เนี่ย
โอ้ดูเด้งดึงดังแล้วไม่ต้องทอดกะเพราก็ได้นะกินได้เลย
อีกนิดนึงอีกนิดนึงดีกว่า
อ่ะทำอย่างนี้ไป
เรามีหน้าที่แล้วผ่าไข่กันดีกว่า
เดี๋ยวเสร็จแล้วแม่จะมา
เจาะก่อนวุ้นครับ
เจาะอย่างนี้นะคะ
นี่แหละกดลงไปเลยลูก
ใช้ได้ไหมคะแม่คะ
ได้
พอมีดคมทีเดียว
ผัดลงไป ดูน่ากินดีจัง
ทำเป็นแล้วในที่สุดก็มีอีกหนึ่งเมนู ที่เอาไปขายได้
ใช่ไหม
ขายได้เนี่ยหนูไปผัดราด
มันดูดีดูยากนะวุ้นพี่ว่า
ดูเหมือนจะยาก
ดูเหมือนจะยากแต่มันไม่ยากแน่นอนใช่ไหม
เอาช้อนมาชิมเลย
ใหญ่ไปเปล่าเนี่ย
ขอเล็กๆเลย
จริง
ตัดครึ่งก็ได้
ตัดครึ่งก็ได้
อันนี้แล้วกัน
ก็เหมือนกับปิดไฟ
ไข่มันสุกแล้วอะลูกเราพอเราผัดน้ำผัดอะไรเรียบ
นี่น่าจะดีเท่านั้นนะได้เสียงนี้ รสชาติยัง
รสชาติใช่เลยอ่ะ รสชาติแบบที่เราชอบ
เสียงนี้ไม่มีของคนอื่นเลย
ร้องอยู่ได้แป้น
เสียงเดียวกันตลอด โรยกะเพราไหม อุ้ยกรอบจริงๆด้วย เสียงกรอบยุบยับเลย
กรอบยุบยับ ขอบคุณมากค่ะ มาเยี่ยมบ้านแล้วยังแบบว่าเลี้ยงข้าว
ไปเยี่ยมบ้านแล้วก็
เป็นไงคะเป็นไง ใช้ได้อร่อยใช่ไหม